สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Q&A Health ที่จะนำเสนอคำตอบจากข้อเท็จจริงทางการแพทย์ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ โรคข้อเข่าเสื่อม หลายคนอาจคิดว่าเป็นโรคของคนสูงอายุเท่านั้น แต่ข้อเท็จจริงคือ คนอายุน้อยก็สามารถเป็นข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยได้ คำถามสำคัญวันนี้คือ ไม่แก่ก็เป็นได้ อาการข้อเข่าเสื่อมเป็นแบบไหน และอะไรคือปัจจัยเร่งให้ข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยอันควร วันนี้เราจะมาดูสัญญาณเตือน และสาเหตุหลักที่ทำให้กระดูกอ่อนผิวข้อเข่าสึกหรอเร็วขึ้นครับ ส่วนที่ 1 อาการข้อเข่าเสื่อมในระยะเริ่มแรกที่อายุน้อยก็เป็นได้ ข้อเข่าเสื่อมเกิดจากการที่กระดูกอ่อนผิวข้อมีการสึกหรอ เมื่อกระดูกอ่อนเสียหาย การเคลื่อนไหวของข้อเข่าจะไม่ราบรื่น และอาจมีอาการดังต่อไปนี้ ปวดข้อเข่า อาการปวดมักสัมพันธ์กับการใช้งาน เช่น ปวดเมื่อเดิน ขึ้นลงบันได หรือนั่งยองๆ และอาการจะดีขึ้นเมื่อได้พัก มีเสียงดังในข้อเข่า มักเป็นเสียงก๊อบแก๊บ หรือคลืดคลาด ขณะที่มีการขยับ งอ หรือเหยียดเข่า เสียงนี้เกิดจากการเสียดสีกันของกระดูกที่ผิวขรุขระ ข้อเข่าติด ฝืด ตึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังตื่นนอนตอนเช้า หรือหลังจากนั่งในท่าเดียวนานๆ เมื่อเริ่มขยับข้อเข่าจะรู้สึกฝืดและเคลื่อนไหวลำบาก แต่เมื่อเดินไปสักพักอาการจะดีขึ้น อาการบวมและอุ่น หากมีอาการเสื่อมรุนแรงขึ้น อาจเกิดการอักเสบภายในข้อเข่าทำให้มีอาการบวม ร้อน และกดแล้วเจ็บ ส่วนที่ 2 สาเหตุหลักที่เร่งให้ข้อเข่าเสื่อมก่อนวัย secondary osteoarthritis ข้อเข่าเสื่อมก่อนวัย มักเกิดจากสาเหตุทุติยภูมิ secondary osteoarthritis ซึ่งไม่ใช่ความเสื่อมตามอายุ แต่เป็นความเสียหายจากปัจจัยอื่น ๆ น้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน โรคอ้วน เป็นปัจจัยสำคัญที่สุด ทุกๆ การเดิน ข้อเข่าจะต้องรับน้ำหนักมากกว่าน้ำหนักตัวปกติหลายเท่า น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ข้อเข่าต้องแบกรับภาระหนักเกินไป และสึกหรอเร็วกว่าที่ควรจะเป็น การใช้งานข้อเข่าที่ผิดวิธีหรือมากเกินไป การบาดเจ็บรุนแรงซ้ำๆ การเล่นกีฬาที่มีการปะทะหรือใช้ข้อเข่าหนัก เช่น ฟุตบอล บาสเกตบอล ที่มีการบิดหมุนเข่า หรือการบาดเจ็บเอ็นไขว่าง่า หรือหมอนรองกระดูกฉีกขาด หากรักษาไม่สมบูรณ์จะนำไปสู่ความเสื่อมตามมา การใช้อิริยาบถที่เพิ่มแรงกด เช่นการนั่งยองๆ คุกเข่า หรือนั่งพับเพียบเป็นประจำ ทำให้ข้อเข่าถูกงอเกิน 90 องศา และเพิ่มแรงดันต่อกระดูกอ่อนอย่างมาก ความผิดปกติของโครงสร้าง เช่นภาวะขาโก่ง หรือเข่าแอ่น ซึ่งทำให้การกระจายน้ำหนักลงสู่ข้อเข่าไม่สมดุล ข้อเข่าจึงรับน้ำหนักไม่เท่ากัน และเสื่อมเร็วในบางตำแหน่ง โรคข้ออักเสบอื่น ๆ เช่น โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือโรคเกาต์ก็สามารถทำลายกระดูกอ่อนผิวข้อเข่า และนำไปสู่ภาวะข้อเข่าเสื่อมก่อนวัยได้ ส่วนที่ 3 แนวทางการรักษาและการดูแลตนเองในคนอายุน้อย เป้าหมายหลักของการรักษาข้อเข่าเสื่อมในคนอายุน้อย คือการลดอาการปวด และชะลอการเสื่อมของข้อเข่าให้ได้มากที่สุด การปรับพฤติกรรมและการลดน้ำหนักเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการลดภาระของข้อเข่า การออกกำลังกายที่เหมาะสม เน้นการออกกำลังกายแบบ low impact ที่ไม่กระแทกข้อเข่า เช่นการว่ายน้ำ ปั่นจักรยานอยู่กับที่ และการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาให้แข็งแรง เพื่อเป็นเกราะป้องกันข้อเข่า การกายภาพบำบัดและการใช้ยา แพทย์อาจจะใช้ยาแก้ปวด หรือยาต้านการอักเสบ ร่วมกับการทำกายภาพบำบัด หรือการฉีดสารน้ำเลี้ยงข้อเข่าสังเคราะห์เพื่อบรรเทาอาการ เพื่อสรุปข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับข้อเข่าเสื่อมก่อนวัย ข้อเข่าเสื่อมไม่ได้เกิดเฉพาะผู้สูงอายุ แต่เกิดจากการใช้งานหนัก น้ำหนักตัวที่มากเกินไป หรือการบาดเจ็บในคนอายุน้อย อาการเริ่มต้นคือ ปวดเข่า มีเสียงดังก๊อบแก๊บ และข้อฝืดตึงหลังตื่นนอน การลดน้ำหนักและเสริมสร้างกล้ามเนื้อรอบเข่าอย่างถูกวิธี เป็นการป้องกันและชะลอความเสื่อมที่ดีที่สุด ถ้าเนื้อหาตอนนี้เป็นประโยชน์ และคุณมีคำถามอื่น ๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามหลักข้อเท็จจริงทางการแพทย์ อย่าลืมกดติดตามช่อง YNJ Q&A Health เพื่อไม่ให้พลาดทุกคำตอบจากเรา และหากคุณมีอาการปวดเข่าเรื้อรัง หรือมีเสียงดังในข้อเข่าแม้จะอายุน้อย ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อทันที วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ